แดงงามเพชรสองวังแดงน้อย ค่ายโคโชคภูวดลจากจังหวัดสุโขทัย เล่นเป็นฝ่ายแดง ติดตามเข้ามานี่คือโคลายองครักษ์พิทักษ์นำชัยลูกจิ๋วค่ายโคโชคอาภัพรักจากจังหวัดแพร่ เข้าก่อนเล่นเป็นฝ่ายแดงเข้าหลังเล่นเป็นฝ่ายน้ำเงินอย่าเพิ่งปล่อยนะครับอย่าเพิ่งปล่อยเดี๋ยวรอแป๊บนึง เล่นเลยครับเล่นเลย
ไอ้จ่ามันขึ้นหัวเลยเดี๋ยวทางหัววิ่งนะ
กามันมันเอาหัวเขาทุบเลย มันหัววิ่งมาเอาหัวเขาทุบเลย จ้าจ้า ไปห้าร้อย
ไอ้ไอ้ต้องขึ้นไปต่อแหละ
ใครเป็นต่อสอง
ห้าสอง สามน้องสามน้อง
โอ้โอ้ โอ้
อาเสมีห้าร้อยเส ไม่พ้นว่ะ
บอกไอ้เสื้อดำมันได้เสียงดังนะ ไอ้หัวหลวงนะห้ามเสียงดังนะ
เกินหัววิ่งแล้วขึ้นหัวประจันกูจีดึงนะกูบอกกันนะ
ถ้าหัววิ่งใส่ก็หัวเขากื้อเลยนะมึง
มึงเอาตีนมึงว่าตีนนี่เป็นหอมาเลย ย่าอย่างก็ไปย่านั่นน่ะ ฮะ เออตะกี้ชนะไปตัวแล้วไปปากกันจ้ะ
พี่ผ่านไปตัวละ
มันจะกู้มาได้ ไม่ได้เป็นต่อหกหนึ่งนะ ไม่ได้เป็นต่อหกหนึ่งเดี๋ยวนะ ของเขาต่อหกหนึ่ง แน่ละแน่ละ แน่ละ
เขายังมาขำกันนี่เอา
เขามันต่อ
ขำเข้าจังดิ
นะเจ็ดสองกูร้องสี่มึง ไอ้ไงแจ็คเนี่ยไงหลังไง ไอ้ปอเด็กพี่โลกกับมึงอะฮะ ตำนี่ก็เป็นช้างละนาบนี่กา เอ้ยมาพันไอ้ หลายนี่ได้สองพัน ขอปีไหนอ่ะปีไหนมัน ไอ้จ่าขึ้นมาคิดว่า ไอ้จ่าไปอยู่ข้างว่าดิ
เออนะเออนะห้ามไปนะห้ามไปนะ
หมัวมันจะวิ่งมาทางนี้นะ
เออเออเออ
ครูไปเดินครูก็วิ่งแล้วไง
ต้องได้
ไปนั่งแหลน
สองร้อยนะสองร้อย เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเสียนะเปลี่ยนคอมาได้ ซื้อยา สองร้อยนะ เอาละว่าสอนกล่องสอนออกมาออกหลงละอ่ะ นี่ไหน
แล้วแล้ว เกียร์
ถึง
เกียร์ เกียร์เข้าเขาแล้ว เออ คูไปคูไป คูไป
วิ่งไปได้วิ่งไปได้น่ะวิ่งบนเต็มนะ
คูไปคูไป เกียร์ไป เอาเข้าเขาแล้วเกียร์ไป คูไปกันแน่ เกียร์เข้าเขา เออ ยิงกันไปตายแน่
เอา เอาคิวแล้ว เอา เอา
เข้าเขาเกียร์ไป เกียร์เออ เออ เที่ยว เออ
เอา
เข้าเขาเข้าเขาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เที่ยว เที่ยว เที่ยวเออ เอาเข้าเขาอย่างเดียวล่ะ
เกียร์ฝ่ายแดง จับวัวเลยครับจับวัวเลย